มันไม่มีใครที่จะสั่งตัวคุณได้ดีกว่าตัวคุณแล้วว่า ถ้าลูกค้าไม่เห็นเรา แล้วเขาไปเลือกคนอื่น นั่นคือความผิดส่วนหนึ่งที่เรายินยอมนะ ที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองว่าเรามีโอกาสแต่เราไม่ทำคุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่าการที่คนสามารถเห็นว่าคุณช่วยเขาได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในหน้าที่การงานและโอกาสมากๆ แล้วทำไมถึงจะไม่ทำผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมทำครบ 1 สัปดาห์ ผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเช่นกัน เมื่อคุณกล้าทำจนครบ 1 สัปดาห์ คุณอาจจะทำแล้วได้ 10 วิว 100 วิว แต่ที่แน่ ๆ มันดีกว่าที่ไม่มีคนรู้จักคุณแน่นอน อย่างน้อยๆ สิ่งที่เราทำมันกำลังเข้าถึงผู้คนและผู้คนกำลังตอบสนองมัน จริง ๆ ผมก็ลืมไปแล้วด้วยว่า ผมมาประกาศว่าวันแรกผมจะลงครบ 30 วัน แล้ววันนี้ผมเจอคนที่ผมรู้จัก แล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังด้วยว่าเขาจะรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ แต่ประโยคแรก ๆ ที่เขาทักหาผมเขาพูดว่าเป็นยังไงพี่เจตเห็นว่ากำลังท้าทายตัวเองอยู่เหรอ ว่าจะลงให้ครบ 30 วัน วันนี้ลงคลิปหรือยัง ใช่ มันมีคนรอดูคุณอยู่ แม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าเขาดูคุณอยู่หรือเปล่า แล้ววันนี้คุณลงคลิปหรือยัง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ